มันยังมีหลายจุดนะคะที่ตัวหนังเนี่ยทำออกมายังไม่ถึงค่ะ ทั้งในเรื่องของการดีไซน์ฉากฆ่า การไล่ล่าของฆาตกรเนี่ย ความโหดดิบแล้วก็ความสยองขวัญเนี่ยที่ตัวหนังเนี่ยควรจะใส่มาเต็มร้อยมากกว่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์มีชื่อเรื่องว่า คืนหมีฆ่า The World of Killing People
นี่เราไม่ได้เจอเพื่อนนานแค่ไหนแล้วอะ
เป็นปีเลยอะ
ไอ้เว้
โทนี่
ย คิดถึงจังเว้ย
แกไอ้เก่ง
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมออะในพวกเราไม่ใช่เป็นคนที่ฆ่าไอ้เก่งซะด้วยซ้ำ
มึงกูไม่ไหวแล้วอะ
ก็เป็นหนัง slasher สายเลือดไทยนะคะของผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรงอย่างแชมป์การพงษ์บรรจงพินิจค่ะ ด้วยการปลุกหนังเลือดสาดนะคะให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ ที่สำคัญนะคะยังคับคั่งไปด้วยนักแสดงเก่งๆหลายคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบีธีรพงษ์นะคะแพนเค้กเขมมนิดค่ะ เต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะ และก็นักแสดงรุ่นใหม่นะคะอย่างฝนสนันธนฉัตรค่ะ เฟียสพัชชา และก็แคร์ปณิสราค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็มีความยาวทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงสามสิบหก นาทีฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ค่ะ คืนหมีฆ่านะคะก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อน ห้า คนค่ะ ที่นัด meeting กันตามประสาเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะ จึงจองรีสอร์ทชนบทนะคะที่อยู่ห่างไกลจากผู้คนค่ะ ทุกคนนะคะก็ต่างสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็มึนเมาค่ะแต่ทั้งห้าคนนะคะไม่รู้เลยค่ะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะเจอกับเรื่องราวสยองขวัญฆาตกรภายใต้หน้ากากหมีนะคะ และฆาตกรคือใครนะคะ เป็นเพื่อนที่คุณเนี่ยอาจจะรู้หน้าไม่รู้ใจก็เป็นได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบนะคะ ทำออกมายังไม่สนุกค่ะ มันยังมีหลายจุดนะคะที่ตัวหนังเนี่ยทำออกมายังไม่ถึงค่ะ ทั้งในเรื่องของการดีไซน์ฉากฆ่าการไล่ล่าของฆาตกรเนี่ย ความโหดดิบแล้วก็ความสยองขวัญเนี่ยที่ตัวหนังเนี่ยควรจะใส่มาเต็มร้อยมากกว่านี้ค่ะ ถือว่าเป็นอาหารจานด่วนนะคะที่รีบปรุงไปหน่อยค่ะ ทั้งวัตถุดิบเนี่ยก็ยังไม่ครบค่ะ จริงๆแล้วนะคะหนังไล่เชือดค่ะ จุดเด่นเนี่ยคือการลุ้นระทึกค่ะ ในการที่จะเอาชีวิตรอดของเหยื่อในหลายๆรูปแบบนะคะ รวมไปถึงการสร้างบรรยากาศ บิวอัพ ต่างๆนะคะ ที่จะทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกกดดันตามสถานการณ์ผ่านตัวละครในหนังค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ สอบตกค่ะ มันเป็นการคิวแบบง่ายๆนะคะ เล่นจังหวะเดียวตลอด เอะอะเสียบนะคะ ไม่มีการหลอกล่อให้คนดูเนี่ยได้ร่วมลุ้นเลยนะคะ หรือว่าการใช้ลูกเล่นแบบค่อยๆบีบ ค่อยๆฆ่าเหยื่อแบบทรมานค่ะ ตัวหนังเนี่ยก็น่าจะได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง I Know What Did You Last Summer ค่ะ ที่มีมีการผสมหนังเขาเข้าไปด้วยค่ะ คือหนังที่มีลักษณะประหลาดนะคะ รูปแบบเฉพาะตัวค่ะ หรือว่าอยู่เหนือหลักเหตุผลค่ะ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นได้จากหลายๆจุดของตัวหนังนะคะ อย่างซีนเปิดตัวของหนังค่ะ ซึ่งเราเนี่ยส่วนตัวนะ มองว่าเฮ้ยทำออกมาน่าสนใจนะคะ ในการสร้างโลกของฆาตกรเนี่ยค่ะ ที่มีการพลิก character สลับฝั่งเนี่ยสลับฝ่ายได้ตลอดเวลาค่ะ ถือว่าทำออกมาได้สร้างสรรค์ค่ะ มันทำให้เราเนี่ยลุ้นตลอดว่าใครคือเหยื่อและใครคือฆาตกรนะคะ พอเข้าเรื่องหลักนะคะ การ setting โลกฆาตกรเจอฆาตกรเนี่ยมันก็ถูกกลบหายไปเลยค่ะ ไม่ได้เอามาใช้เหมือนฉากเปิดค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็แอบเสียดายอยู่ค่ะ อย่างที่พูดไปในช่วงแรกค่ะ บาดแผลของหนังเรื่องนี้นะ ที่แบบสดๆเห็นกันชัดๆเลยนะ ก็คือการทำซีนฆ่าไม่ดีพอค่ะ ลูกบ้าของตัวฆาตกรเนี่ยค่ะ มันยังทำออกมาขาดรสชาติค่ะ ไม่ได้แสดงถึงความบ้าคลั่งที่เหนือมนุษย์เนี่ยฮะ ให้เราเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวค่ะ บางฉากเนี่ยออกติดตลกไปด้วยซ้ำเนี่ยฮะ แถมเพลงประกอบการฆ่าเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยเข้ากับโทนของหนังเลยนะคะ ยิ่งทำให้ตัวหนังเนี่ย drop ลงไปอีกค่ะ อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ตัวหนังเนี่ยยังขาดนะคะ นั่นก็คือการอธิบายแรงจูงใจของฆาตกรค่ะ ที่นำไปสู่เรื่องราวสยองขวัญถูกเล่าออกมาได้ไม่ดีค่ะ ลงรายละเอียดน้อยเกินไปค่ะ และบางจุดตัวหนังเล่าไม่เคลียร์ค่ะ character ของตัวละครเนี่ยคะ ถ้าเราพูดถึงหนังที่เป็น slasher นะ ถือว่าเรื่องนี้ยังขาดตัวละครที่สร้างสีสันไปหน่อยค่ะ ส่วนหนังเรื่องนี้นะ มันควรจะมีตัวละครที่แบบเซ็กซี่ fierce ๆนะคะ อยู่ในแก๊งค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็มีนะ แต่ใส่มาน้อยไปหน่อยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ ชอบตัวละครแนนนะคะ แสดงโดยแคร์ปนิสราค่ะ ก็คือเป็นตัวละครที่มีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูตลอดเลยนะคะ มีทั้งภูมิหลังต่างๆนะคะ เรื่องนี้บอกเลยว่าแคร์สวยมากแล้วก็เซ็กซี่มากๆค่ะ แอบเสียดายนะคะที่ใช้ตัวละครเนี่ยไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ค่ะ อีกคนนึงค่ะ แพนเค้กเขมนิจค่ะ ออร่าเธอมันได้มากจริงๆค่ะสำหรับงานคุณภาพในการแสดงนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เล่นดีโคตร ที่สำคัญนะคะ เราจะได้เห็นแพนเค้กพลิกบทบาทนะคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นเธอเล่นบทบาทนี้สักเท่าไหร่ค่ะ ในทั้งละครแล้วก็ภาพยนตร์ค่ะ คืนหมีฆ่าค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนังไล่เชือดที่ยังขาดองค์ประกอบสำคัญหลายๆอย่างของหนังไล่เชือดนะคะ ทั้งฉากไล่เชือด ความลุ้นระทึก เสน่ห์ของกลุ่มตัวละครนะคะ ความซับซ้อนของเรื่องราว แรงจูงใจในการฆ่า ซึ่งมันทำไม่ถึงสักอย่างเลยค่ะ สำหรับคืนหมีฆ่านะคะ ขอให้คะแนนไว้ที่ เสียดายมากเลยนะ ให้ไว้ที่ สี่จุดแปด เต็ม สิบ ค่ะ ตัวร้ายงงๆค่ะ แค่นี้หรอคือแรงจูงใจนะคะ เปิดเรื่องมาได้น่าสนใจด้วยการสร้างโลกฆาตกรขึ้นมาค่ะ ฉากฆ่าจืดสนิทค่ะ อยากจะเข้าแต่ไปไม่ได้ค่ะ สำหรับคืนหมีฆ่านะคะ มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ส่วนตัวเนี่ยนับถือในความกล้าที่จะทำออกมานะคะ แต่ก็ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่เอื้อให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไปดูมาแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมากด Subscribe นะคะ ฝากกดให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube และ Facebook นะคะ เราไว้ว่างๆเนี่ยจะมารีวิวกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ